สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็
เชิญเลย
วันนี้มีอัปเดตตัวกลุ่ม Finance นะครับ สามสี่ประเด็นด้วยกันนะครับก็เห็นว่าราคาหุ้นของ sector ก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างดีนะครับในสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมาจากปัจจัยภายนอกมากกว่าเนาะทั้งมาตรการกระตุ้น ของภาครัฐที่น่าจะมีเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ทิศทาง อัตราดอกเบี้ยที่น่าจะยังทำให้ต้นทุนทางการเงินของ บริษัท Finance เนี่ยยังลดลงต่อแล้วเห็น Margin ที่ดีขึ้นนะครับ เราเชื่อว่าภาพรวมก็ price in โปรเจกต์พวกนี้ไปพอสมควรแล้วนะครับรอบนี้ก็มาในธีมที่ selective มากขึ้นนะครับแล้วก็เน้น ไปมองตัวที่ที่ laggard ด้าน valuation เมื่อเทียบกันกับตัว ค่าเฉลี่ยของ sector นะครับ มุมมองต่อ sector ยังเป็น neutral view เหมือนเดิมนะครับยังชอบกลุ่มจำนำทะเบียนที่สุดเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ยังไม่ชอบทั้ง เอ เอ็ม ซี และ Truck Loan เหมือนเดิมนะครับ ในหัวข้อหลักเนี่ยมีด้วยกันสามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นของรัฐบาลนะครับซึ่งนโยบายเรือธงเนาะตัวที่น่าจะส่งผลกระทบ ต่อ sector เป็นหลักเนี่ยก็คือโครงการคนละครึ่งนะครับเพราะว่าต้องบอกว่า sector นี้น่าจะได้ประโยชน์พอสมควรแหละนะครับในด้านการจัดเก็บเงินสดการจัดเก็บหนี้ นะครับอาจจะไม่ได้มีเรื่อง loan growth นะแต่จะช่วยเรื่องคุณภาพสินทรัพย์ที่มันเป็นประเด็นกังวลในช่วงนี้แหละ นะเพราะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ คนละครึ่งเนี่ยนอกจากจะช่วยลดค่าครองชีพได้แล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยทำให้เกิดมีเม็ดเงินหมุนเวียนในกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับโดยเฉพาะตามต่างจังหวัดนะครับซึ่งตรงนี้จะช่วยฟื้นกำลังซื้อแล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้ได้ในช่วงระยะสั้นนะครับซึ่งแน่นอนกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์เป็นหลักก็คือกลุ่มจำนำทะเบียนนั่นแหละทั้ง
อืม
เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ติดล้อนะครับหรือตัวเล็กลงมาหน่อยก็คือศักดิ์สยามแล้วก็เฮงลิสซิ่งนะครับ อีก segment หนึ่งที่เราคิดว่าก็พอจะเห็น benefit อยู่บ้างเนี่ยคือกลุ่ม เอ เอ็ม ซี ที่โฟกัสไปที่ลูกค้าที่ไม่ได้มีหลักประกันนะพวก personal loan credit card พวกนี้นะครับก็จะเป็นเชษกับชโยที่ที่ก็ได้ประโยชน์ตรงนี้เหมือนกันนะครับกลุ่มที่ได้น้อยหน่อยก็คือกลุ่มสินเชื่อรถบรรทุกนะซึ่งจริงๆอาจจะได้ทางอ้อมมากๆนะว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจมันดีขึ้น improve ขึ้นนะครับก็อาจจะมี demand การใช้รถบรรทุกเพิ่มขึ้นชั่วระยะหนึ่งนะครับ ใน track record เนี่ยนะครับพี่บอมก็ต้องบอกว่าโชคดีที่เราทำคนละครึ่งไปแล้วห้าเฟสเนาะเราก็พอไป track ดูได้ว่าจริงๆมันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่า หนึ่งเฟสหนึ่ง สอง สามเนี่ยเราเห็นเลยว่า เอ็น พี แอล มันลดลงนะครับจากประมาณสัก
อืม
หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด เนี่ยลงมาเหลือ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ต้องบอกว่าเม็ดเงินที่ใช้ก็เยอะด้วยนะเป็นหลักรวมๆกัน สองสาม เฟสนี้ก็เกือบเกือบแสนแสนล้านบวกๆนะครับแต่ว่าพอเฟสสี่เฟสห้าที่เม็ดเงินมันน้อยลงเนี่ยเหลือ สองสาม หมื่นต่อเฟสเนี่ยเราเห็นว่าผลกระทบไม่ได้เยอะมากนะนะครับนั้นก็จึงได้ข้อสรุปว่านอกจากทำแล้วเนี่ยเม็ดเงินในในโปรเจกต์ก็มีผลเหมือนกันนะงั้นเม็ดเงินที่น่าจะเห็นประสิทธิภาพและเห็นผลกับ เอ็น พี แอล เนี่ยมันคืออยู่ในกรอบสัก ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านนะครับก็ต้องตามดูตรงนี้ว่าจะระบายเม็ดเงินออกมาได้ตามนั้นจริงหรือเปล่านะครับงั้นก็ต้องบอกว่า
อืม
track record ก็บอกว่า เอ็น พี แอล มันลดลงได้ช่วงหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าพอเราเห็นว่าหมดมาตรการแล้วถ้าไม่ได้มีอะไรต่อเนื่องเนี่ย เอ็น พี แอล ก็กลับขึ้นมาอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยนโยบายนี้อาจจะช่วยกระตุ้นในระยะสั้นช่วยทำให้ credit cost มันควบคุมได้ในระยะ สามถึงหก เดือนข้างหน้านี้นะครับแต่ระยะกลางถึงยาวก็ต้องดูความต่อเนื่องของนโยบายกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองคือภาพการเติบโตนะฮะเอ่อก็ต้องบอกว่าแม้ว่ามี short term support มีอะไรพวกนี้นะครับแต่เราเชื่อว่าภาพการเติบโตของ sector เนี่ยกำลังเข้าสู่จุดที่เรียกว่าอิ่มตัวนะฮะเพราะว่าเราเห็นว่า sector credit card เนี่ยไม่ไม่โตแล้วนะครับ sector จำนำทะเบียนเองเนี่ยการเติบโตจากที่เมื่ออดีตเนี่ย track record อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมาตลอด ปีที่แล้วเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีนี้ year to date เนี่ยเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมก็เลยไปแกะดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมาจากลูกค้าไม่มีหรือว่าอะไรนะครับเราก็แกะเลขตัว
อืม
ticket size มาว่าสินเชื่อที่ปล่อยไปเนี่ย ticket size เป็นยังไงต้องบอกว่า ticket size เนี่ยมันเล็กลงเล็กลงนะครับแต่จำนวนลูกค้าที่เข้ามายังคงเยอะเหมือนเดิมนะงั้นก็เป็นไปตามภาพที่หลายๆ finance บอกนะว่าลูกค้ายังมีเยอะ demand ยังเยอะนะครับแต่ว่าเวลาเขาอนุมัติจริงเนี่ยเขาอนุมัติให้วงเงินเนี่ยที่มันไม่ได้เยอะเหมือนเดิมนะครับมาจากทั้งราคาหลักประกันที่มันผันผวนมากขึ้นหรือมันลดต่ำลงเนาะก็คือราคารถมือสองนี่แหละนะครับความสามารถในการรับความเสี่ยงที่น้อยลงนะหรือว่าเขามีแนวโน้มที่จะเรียกว่า cautious มากขึ้นละกันนะครับทุกที่ก็เลยคุมสิ่งสิ่งที่เราเรียกว่า แอล ที วี หรือว่ามูลค่าวงเงินต่อมูลค่าหลักประกันนะครับซึ่งถ้าไปดูจากชาร์ตเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ticket size ของตัวสินเชื่อจำนำทะเบียนเนี่ยมันนิ่งๆอยู่แถวประมาณ ห้าหมื่น เนี่ยมาสองปีแล้วนะจากที่มันเพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับก็แปลว่ามันถึง maximum ของมันละนะครับในขณะที่สินเชื่อกลุ่ม personal loan เนี่ยลดลงด้วยซ้ำจาก
ลง
สองหมื่นกว่าๆตอนนี้เหลือ
อืม
สองหมื่น ถ้วนนะฮะงั้นก็ปัจจัยที่เป็นตัวกดดันการเติบโตหลักๆของ sector ตอนนี้คือไม่ใช่จำนวนคนไม่ใช่จำนวนลูกค้านะแต่เป็นจำนวนเม็ดเงินที่ปล่อยได้นะครับซึ่งมันน้อยลงน้อยลงก็ทำให้เราเห็น
อืม
growth มัน slow ลงแล้วเราผมเชื่อว่าภาพรวมตรงนี้เนี่ยจะยังไม่ได้เปลี่ยนในระยะเร็วๆนี้งั้นอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยการเติบโตของ sector นะครับระดับสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังนะครับเราคิดว่าน่าจะอยู่ระดับปานกลางสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง High Single Digit นะครับ
อืม
ส่วนสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าเรื่อง monetary easing นะครับที่เรามีดอกเบี้ยค่อยๆปรับลดลงล่าสุดก็ปรับลดลงมีการส่งผ่านมากขึ้นนะครับเรามองว่าภาพนี้น่าจะมีอีกไปต่อ นะครับเดือนธันวาคาดว่าจะลดดอกเบี้ยอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับและการส่งผ่านก็น่าจะเยอะกว่ารอบก่อนๆนะฮะซึ่งกลุ่มนี้จริงๆได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะนะ to earnings เนี่ยตกอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็มีการปรับประมาณการขึ้นรอบนี้เหมือนกันเพราะเรา factor in การลดดอกเบี้ยครั้งหนึ่งในเดือนธันวาเข้าไปนะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์เยอะหน่อยก็คือกลุ่มจำนำทะเบียนนั่นแหละที่มีการใช้เงินกู้ค่อนข้างเยอะนะครับทั้งจาก debenture ก็ตามจาก สินเชื่อธนาคารพาณิชย์ก็ตามนะครับงั้นในรายตัวก็มีการปรับประมาณการกำไรตรงนี้ขึ้นมานะครับภาพรวม earning growth เนี่ยกลุ่มจำนำทะเบียนจะเด่นสุดนะครับเรามองการเติบโตที่ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองหกถึงสองเจ็ด นะครับในขณะที่กลุ่ม credit card อย่าง AEON เค ที ซี เนี่ยการเติบโตจะค่อนข้างปานกลางไม่ได้เยอะละเหลือประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ เอ็ม ซี มองว่าไม่โตเลย นะครับแต่อาจจะมาจากฐานสูงของแบมด้วยนะในปีนี้เมื่อเทียบกับปีหน้าที่มันไม่ได้มีชิ้นใหญ่ นะครับแล้วก็กลุ่มรถบรรทุกเองแม้ว่ากำไรจะโตดีแต่ถ้าไปดู อาร์ โอ อี แล้วก็ความเสี่ยงยังมีค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ดังนั้น sector เรา keep เป็น neutral view นะครับชอบสุดคือจำนำทะเบียนนะครับคำแนะนำที่เปลี่ยนแปลงมีนัยสำคัญใน paper นี้มีสองอันนะครับหนึ่งก็คือเรา downgrade SAWAD ลงมานะครับเป็น neutral นะครับเพราะว่าจริงๆเมื่อก่อนเรา pick SAWAD บนความ laggard นะครับแต่ตอนนี้ราคาหุ้นขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับจากจาก bottom นะครับเราคิดว่าความ laggard ของ SAWAD ก็หายไปแล้วตอนนี้กลับมาเทรด <coughs> พรีเมียมและดีกว่าค่าเฉลี่ยของ sector อยู่นิดนึงด้วยซ้ำนะเราคิดว่าบนบน return ที่ขึ้นมาเยอะขนาดนี้เราคิดว่า SAWAD เองเราขอ downgrade ออกมาเป็น neutral ก่อนนะครับอีกตัวนึงคือ แบม นะครับที่มีช่วงหนึ่งเรา pick ขึ้นมานะครับแล้วราคาหุ้นก็ขึ้นมาฮิตเราก็ downgrade ไปรอบนี้ราคาหุ้นมี correction ลงมาบ้างนะเริ่มเปิด gap เปิด upside ครั้งหนึ่งแล้วก็เลยมีการอัปเกรด แบม ขึ้นมาเป็น buy นะครับ top pick set ยังเป็นเซตเดิมคือติดล้อ นะครับแล้วก็ศักดิ์สยามนะครับรอบนี้มี add AEON เข้ามาด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับก็เพิ่ม weight ไปที่ตัวที่ laggard มากขึ้นสำหรับรอบนี้นะครับก็โดยรวมประมาณเท่านี้ครับพี่บอม
ไอซ์มีความน่าสนใจอยู่นิดนึงเลยตรงที่ไอซ์พูดถึงตัว ticket size เนี่ย อันเนี้ยเอ่อถ้าสมมติว่าเราให้ไอซ์ช่วยลงรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงหน่อยได้ไหมว่าไอตัวเลขที่มันลงมาจาก สองหมื่นสี่พัน แล้วลงมาประมาณแบบ สองหมื่น บวกลบเนี่ย อันเนี้ยไอซ์พอมันมันอาจสามารถบ่งบอกได้ไหมว่าบริษัทไหนเป็นส่วนใหญ่หรือจริงๆแล้ว ทั้งไม่ใช่แค่ใน listed non listed ด้วย อันนี้อันนี้คือตัวเลขแบบแบบจากแบงก์ชาติเขาดึงตัวไหนมาครับ
ครับจากแบงก์ชาติเนี่ยคือดึงจากทุกบริษัทแหละที่ที่ที่มี license เนาะสินเชื่อส่วนบุคคลกับแบงก์ชาตินะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าตัวเลขนี้เป็นภาพสะท้อนทั้ง
เออ อืม
บริษัทใหญ่บริษัทกลางบริษัทเล็กหมดเลยนะครับก็เป็นตัวเลขรวมทั้ง industry แต่ว่าถามว่ามันมาจากใหญ่หรือเล็กอันนี้เราไม่ได้จำแนกได้ขนาดนั้น
อืม
นะครับแต่ถ้าดูทิศทางครับพี่บอมทั้ง
เออ
เอ่อ personal loan เนี่ยที่กลุ่มจำนำทะเบียนเขาทำอยู่เนี่ยก็ค่อยๆลดขนาดลงลดขนาดลง นะครับ
อืม
แบงก์เองกลุ่มที่ทำ unsecured เนี่ยก็พอร์ตก็ค่อยๆลดขนาดลงเหมือนกันนะครับดังนั้นผมว่าอันนี้มันเป็นภาพเอ่อ industry รวมๆเลยที่ไม่ได้สู้กันเรื่องวงเงินมากมายแล้วไม่ได้สู้กันเรื่อง multiple แล้วว่าเงินเดือนคุณ สามหมื่น เราให้ไปเลยแสนหนึ่งอะไรเงี้ยคืออาจจะไม่ได้สู้กันขนาดนั้นแล้วทุกคนหันมาควบคุมความเสี่ยงก็เลยเห็นภาพนี้ออกมาครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่หุ้นหลายๆหุ้น เอ เอ็ม ซี เอ้ยหลายๆหุ้น Finance ที่ ไอ พี โอ เข้ามาตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่หนึ่งในประเด็นที่คนจะเอามาใช้ในการ support ในการ call หุ้นเนี่ยก็คือ loan growth โต loan growth โต loan growth โตนะครับ
อืม
เอ่อไอซ์กำลังจะบอกว่าจากเนี้ย เวลาเราจะดูมิติของ Finance เนี่ยเราอาจจะต้องดูมิติอื่นๆมาประกอบเพิ่มเติมเข้ามาแล้วถูกไหมเพราะ loan growth เนี่ยมันอาจจะ คือไอ้อย่างแบงก์อย่างเงี้ยเคยสิบปีที่ผ่านมาเคยอยู่สามตอนนี้ลงมาหนึ่งถึงศูนย์ถึงติดลบละแล้วก็อาจจะเป็นฐานแบบเนี้ยฐานใหม่ไปเลย Finance เนี่ยจริงๆแล้วตอน ไอ พี โอ บางตัวเนี่ยผมเคยเห็นเลยนะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ตอนนี้ไม่เห็นเลขสามละเลขสองก็เหมือนจะไม่ได้เห็นก็ลงมาเหลือเลขหนึ่งบวกลบละนะครับก็คือประมาณสัก
ครับ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดูจากทรงในอนาคตมันก็อาจจะลงมาเล่นบนฐานต่ำสิบได้นะนะเพราะว่าแบงก์ก็เห็นภาพไปแล้ว Finance ก็คล้ายๆกันนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมิติอื่นๆที่เราต้องมาดูเขาก็คือหนึ่งคือ เอ็น พี แอล Cash Collection Credit Cost Coverage แล้วก็ความถูกความแพง อาร์ โอ อี กับ Price per book ผมพี่ก็ใจแบบนี้ถูกไหม
ใช่ถูกครับก็เนื่องจาก growth มันมันทำได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็
อืม อืม
ธุรกิจสินเชื่อเนี่ยพอช่วงแรกๆอะฮะพอโตแรงๆเนี่ยมัน เอ็น พี แอล มันไม่เห็นหรอกนะก็ไม่รู้
อืม
ว่าใครที่ปล่อยไปเนี่ยปล่อยดีหรือปล่อยไม่ดีจะมาเห็นกันก่อนก็คือมัน
อืม จริง
slow down นี่แหละนะครับดังนั้นช่วงนี้
อืม
ratio อื่นๆที่ไม่ใช่ loan growth เนี่ยมันเลยมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นเข้ามาเรื่อยๆครับพี่บอม
อืมโอเคครับโอ้ paper นี้น่าสนใจนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดต่ออ่าอ่าอ่าใครถ้าใครเป็นลูกค้าของเรานะครับสามารถหาตามอ่านได้นะวันนี้เช้าวันนี้ต้องมีการออก
ครับ
paper ไปแล้วนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ขอบคุณครับ